เดอะสปีด DIY ไม้สอยมะม่วงแบบไหนง่ายกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนี้มา DIY ที่สอยมะม่วงกันครับ จะทำเป็นสองแบบดูว่าแบบขวด กับแบบตะข่าย แบบไหนจะสอยง่ายกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบขวดกันก่อนครับ แบบขวดก็ จะใช้ขวดน้ำนี้นะครับ ทำการวาด ตามรูปนะครับ เดี๋ยวขอวาดก่อนนะครับ เมื่อวาดออกมาเป็นรูป นี้นะครับ เป็นรูปวงรี ใช้กรรไกร ตัดตามรูปนะครับ นี่นะครับ หลังจากตัดแล้วก็จะได้รูปลักษณะนี้นะครับ ตามรอยเส้น สีน้ำเงินเลยนะครับ เส้นสีน้ำเงิน ซึ่งเดี๋ยวก็จะให้ลูกมะม่วงเข้าไปในช่องนี้นะครับ ก็คั่วเข้าไปในนี้แล้วสามารถดึงดูนะครับว่าใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ หลังจากตัดขวดมาเป็นรูปอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองประกอบดูนะครับ ท่อครึ่งนิ้วใส่ไม่ได้ ก็ใช้วิธีการ บากปลายท่อหน่อยนะครับ การวาดไว้นะครับ รูปตัววีนะครับ หลังจากนั้นใช้ คัตเตอร์หรือเลื่อยตัดก็ได้ครับ ถ้าใช้คัตเตอร์ต้องระวังมือนะครับ ถ้าใช้เลื่อยก็ง่ายกว่านะครับ ถ้าใครมีเลื่อย เดี๋ยวผมขอไปตัดก่อนนะครับ อ่า ตัดออกมาแล้วก็ได้ลักษณะนี้นะครับ เป็นรูปตัววี ยาวๆอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ใส่ไม่ได้นะครับ นี่ก็บีบเข้าไปหน่อยนึงครับ ใส่ได้ละ ให้ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปแน่น ยัดเข้าไปแน่นนะครับ อ่า นั่นแล้ว ถ้าดีก็ใช้เชือกมัด หน่อยก็ดีนะครับ แต่นี้แน่นแล้วก็ไม่คงไม่ต้องใช้เชือก ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใช้กันว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า ไม้สอยมะม่วงจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ มาดูแบบที่สองกันนะครับ แบบที่สองใช้ลวด ดัดเป็นวงกลมนะครับ ตรงนี้ก็ ทำช่องไว้หน่อยนะครับ เป็น ให้ขั้วเข้าไปในร่องนี้ สามารถดึงลงมาได้นะครับ แล้วก็ ดัดเป็นวงกลม มีด้ามไว้สำหรับผูกนะครับ จะได้ ผูกกับ ไม้สอยมะม่วงได้นะครับ ตาข่ายที่ไม่ใช้แล้ว ตาข่ายส้มหรือตาข่าย ที่ซื้อ ผลไม้มานะครับ เดี๋ยวมามัดกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ผูกเชือกร้อยตะข่ายกับลวด มารอบแล้วนะครับ แล้วก็ไปมัดกับ ด้ามไม้ที่จะใช้สอยมะม่วงนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ก็เอามะม่วงเข้าไปในนี้แล้วก็ ขั้วมะม่วงอย่างนี้ครับก็ดึงมาปึ๊กดึงมาปึ๊ก ลองดูว่า อันไหนใช้ง่ายกว่ากันนะครับ นะครับ การผูก เชือก กับด้ามสอยนะครับ ตาข่ายนะครับ ลองใช้ตาข่ายสอยดูนะครับสอยยากไหม นะครับ ข่ายสอย โอเค ตาข่ายสอยได้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตาข่ายสอยสอยง่าย สบายดีนะครับ มาทดลองใช้ไม้สอยแบบ ขวดน้ำดูนะครับ ไม้สอยแบบขวดน้ำ ได้ผลเหมือนกันครับ ไม้สอยแบบขวดน้ำทำง่ายๆ ได้ผลเหมือนกัน นี่นะครับ ไม้สอยแบบขวดน้ำ
สรุปได้ว่าไม้สอยมะม่วงทั้งสองแบบใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม้สอยมะม่วงแบบขวดน้ำทำได้ง่ายสบายกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆมีมะม่วงสุกแล้วก็ลองทำใช้กันดูนะครับ คิดว่าทำง่ายทำไม่ได้สอบถามมาได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่สอยอะไร สอยมะม่วงเคยกินครับ สอยมะม่วงแชมเปี้ยนกินใช่ไหม แชมเปี้ยนกินไหม กินยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยกินมะม่วงยิ้มหน่อย